เหล่านักจับงูทั้ง 3 ใช้รถแบ็คโฮขุดรังงูใต้ดินแล้วลากงูหลามอินเดียออกมาเป็นตัวๆ พอหัวงูโผล่มาเท่านั้นแหละฝูงชนรอบๆที่แตกตื่นเหมือนดูคอนเสิร์ตฟรีแถวหน้าเวที ชาวบ้านไม่เคยเห็นงูหลามเยอะขนาดนี้ในชีวิต แต่สำหรับพี่สามนี่คืองานประจำวันหลังอาหารเช้า เขาลงมือแบบไม่พูดมาก ล้วงงูดึงงู ตั้งใจจะกวาดให้หมดรังในรอบเดียว สองมือฉุดงูหลามมาทีละหลายตัว แล้วโยนตุ๊บๆลงถุงจับงู เหมือนเก็บผักในตลาดเช้า ในสถานการณ์แบบนี้พี่สามก็อยากรีบจัดการรังงูให้สิ้นซาก จะได้ให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าวันนี้จะโดนงูกลืนไหม แต่ยังไม่ทันไรอีกฝั่งของพื้นที่กลับพบร่องรอยงูหลามอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในพงหญ้ามุมหนึ่ง พอเข้าไปใกล้งูตัวนี้ดูแปลกๆ เหมือนกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆเท่านั้นแหละ อ๋อ มันกำลังเฝ้าไข่ของตัวเอง แต่เมื่อไข่งูถูกพบแล้ว ทีมจับงูก็จำเป็นต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่งั้นเดี๋ยวโตขึ้นมาเป็นงูยกแก๊งอีก เพราะถ้าปล่อยงูหลามยักษ์พวกนี้ไว้ในหมู่บ้าน ชาวบ้านจะซวยกันยาวแน่นอน หลังจากนักจับงูฝั่งหนึ่งใช้ไฟเผาไล่งูอย่างต่อเนื่อง งูหลามบางตัวทนความร้อนไม่ไหว เริ่มเลื้อยหนีออกมาแบบสิ้นสภาพ แต่ไม่รอด เพราะนักจับงูดักรอริมหน้าทางหนีแล้ว โผล่มาปุ๊บจับปั๊บ จบในไม่กี่วินาที ภาพตรงหน้าบอกเลยว่าน่ากลัวจนหายใจไม่ออก งูหลามอินเดียเต็มไปหมด เหมือนหลุดมาจากสารคดีโหดๆ แต่ในความโหดนั้น อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยกำจัดปัญหาใหญ่ให้หมู่บ้านไปได้เยอะ และเรื่องยังไม่จบ เพราะในรังงูหลามที่ขุดไปก่อนหน้านี้ ดันเจองูเห่าพิษตัวเล็กๆโผล่ออกมาอีก คำถามใหม่ก็เด้งขึ้นมาทันทีว่า หรือที่นี่ไม่ได้มีแค่รังงูหลาม แต่กำลังจะกลายเป็นคอมโบเซตงูหลามบวกงูเห่ากันแน่ เรื่องนี้ดูแล้วบอกเลยว่ายังไม่จบง่ายๆแน่นอน